ตัดหญ้าเจ้าชูออกก่อนนะคะ แล้วก็ตัดหญ้าพวกนี้ออกค่ะ จะได้รีวิวให้พี่น้องชมแบบชัดๆนะคะ จะได้เห็น ยอดเขาชัดๆจ้ะ สวัสดีจ้า ผักกาดหอมสวีเดนจ้า มาพบกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า วันนี้จะพาเก็บวัชพืชเพื่อ ถนอมเอาไว้กินในฤดูที่หายากนะคะ จะพาเข้าดงตำแยฝรั่งจ้าวันนี้นะคะตำแยฝรั่งหรือว่า next low นะคะ อยู่ที่สวนของเราด้านนอกบน บนอ่าเหนือแปลงกระเทียมป่าของเรานะคะ ตอนนี้งามมากค่ะ ก็ก่อนที่เขาจะแก่ไปนะคะ เราก็มาเก็บเพื่อลวกเอาไว้ปรุงอาหารเมนูต่างๆ ในช่วงฤดูหนาวหรือในช่วงฤดูที่หายากนะคะ ทานแล้วมีประโยชน์ด้วยนะคะ Next Low หรือตำแยฝรั่งคุณย่าก็ชอบทาน คุณแลมโบ้ก็ชอบทานค่ะ ก็แอบตัดหญ้าเตียนเลยจ้ะตรงตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นทางเดินลงไปแปลงกระเทียมป่าด้านล่างจ้ะ เป็นคนแพ้ตำแยฝรั่งนะคะพี่น้อง ต้องค่อยๆเก็บค่ะ ตัดแบบนี้ก่อนค่ะ มดแมลงใบมงใบไม้ ฮ่าฮ่า ออก มันก็จะค่อยๆเก็บนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็จะมีตัวหนอนตัวด้วง กลัว <laughs> เป็นคนแพ้ด้วยค่ะ เยอะมาก แต่ว่าก็ต้องเก็บระวังนะคะ ถ้ามันสะกิดแล้วมันคัน น่ารำคาญค่ะ ผักกาดหอมเป็นคนแพ้ด้วยค่ะ เก็บได้ทีละยอดนะพี่น้อง ใจไม่ถึงค่ะ ใจไม่ถึง ปีที่แล้วเอากรรไกรเก็บ ก็มีคนบอกว่าทำไมไม่เด็ดด้วยมือ พอเด็ดด้วยมือก็ทำไมไม่เอากรรไกรเก็บ ปีนี้ก็ตามใจคนเก็บนี่แหละ อุ้ย ยอดสวยมากจ้ะ คันแต่กินได้มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย ยอดอ่อนอวบๆเลย ตะกร้าแรกจ้ะ นี่ตะกร้าที่สองนะคะ ได้สองตะกร้าค่ะ ไม่กล้าหิ้วจ้ะพี่น้อง แถมยังได้ฟืนกลับบ้านด้วยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ก็ ถ้าหิ้วมันลำบากเนาะเฮ้ยไม่ใช่สกิตเตอร์ <laughs> ก็ยังเสียวๆอยู่จ้ะ ตำแยฝรั่งหรือว่า Next Low กินยาก แต่มันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ไม่มีอะไรมาก เพียงแค่เอาไปลวกนะ ต้มน้ำใส่เกลือนิดนึงค่ะลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นให้เขาเขียวนะคะ ลวกแป๊บเดียวค่ะ แล้วเราก็จะได้วัชพืชเอาไว้กินในฤดูหนาวฤดู ที่หายากคือกินปีชนปีละค่ะ โดยไม่ต้องซื้อหานะคะ คุณเลมโบ้ เอามาทำซุปนะคะเขาทำซุป Next Low หรือว่าซุปตำแยฝรั่ง แล้วก็คุณย่าเนี่ยจะชอบในการเอาใบเข้ามาอบ แล้วก็บดเป็นผงเป็นคลี่ดูคือเป็นผงเครื่องเทศไว้ปรุงอาหาร ท่านบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายจ้ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะค่ะ ก็ลากันไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้ชมอีกนะจ๊ะ ขอบพระคุณที่ตามมาเก็บ วัชพืชแบบหวาดหวาดเสียวๆไปพร้อมๆกัน แต่ถ้าเก็บไม่มันยังไงต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวจะให้มาลองเก็บเองค่ะ แล้วผักกาดหอมจะทำคลิปว่าลักษณะของคุณเก็บกับผักกาดหอมเก็บมันจะแตกต่างกันไหม แต่บางท่านก็ไม่แพ้นะคะ แต่ผักกาดหอมเนี่ยแค่เห็นก็เสียวแล้วค่ะ เป็นคนที่แพ้นะคะ จ้ะก็ขอให้ชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะ นี่ก็คือวิถีชีวิตแบบพอเพียงค่ะ ที่เราได้เก็บวัชพืชและพืชผัก หาถนอมเอาไว้กินต่างฤดูกาลนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ ฮ่า <laughs> ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไฮโด